สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องเปียโน
สวัสดีค่ะพี่เหมียว
มาพบกันอีกแล้ว รถผู้บริหารประธานบริษัท
ค่ะ อืม ค่ะ
บริษัทใหญ่มากนะ แล้วเจ้าของเก่าคันนี้เป็นเจ้าของโชว์รูมด้วย
เหรอ อ๋อ
สำหรับคันนี้เลย
ค่ะ เป็นรถ Lexus นะคะ
<laughs>
แอล เอส สี่สามศูนย์ อ่า
ใช่ ปี ศูนย์หก นั่นเองนะคะ
ค่ะ
ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับ
ถือว่า rare item ไหม
คันนี้ฮะ
ถือว่า rare item ไหมคะรถคันนี้
ใช่ ถูกต้อง
อ่า
แล้วที่สำคัญของหายากมากในตลาดไม่มีนะคะ
อ่า
ซื้อเก็บเลยค่ะ รุ่นนี้ราคาขึ้นอย่างเดียวน้องเปียโนนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูตัวบอดี้เขากัน อ่ะ ไปเลยค่ะ
ค่ะ
ด้านหน้าของเขานะคะ ก็จะเป็นตัวปี ศูนย์หก เป็นตัวใหม่แล้วนะคะ
อืม
เซ็นเซอร์มาครบเลยนะคะ
ค่ะ
เซ็นเซอร์ สี่ จุดด้านหน้า หก จุดกันไปเลยนะคะเต็มๆนะคะ
อืม
ยางนะคะ
อ่า
ต้องบอกเลยว่ายางใหม่มาก ยางปี ยี่สิบเอ็ด เองรถปี
อืม
ศูนย์หก ยางปี ยี่สิบเอ็ด เปลี่ยนดูแลตลอดนะคะ
อันนี้แม็กเดิมจากศูนย์เขาหรือเปล่าคะ
ถูกต้องแม็กออกจากศูนย์เลยปี
อืม
สองพันสิบเจ็ด อ่ะ ไล่มาเลยเปียโน
อืม ค่ะ อ๋อ นี่เป็นโครเมียมรอบหน้าต่างเลยนะคะค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนด้านหลังของรถกันนะคะ
สภาพไม่โทรมเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็
อุปกรณ์ทุกอย่างครบ
อ่า
นี่นะคะ อยากให้เปรียบเทียบดูว่ารถปี
ยังใหม่ๆอยู่เลย
ศูนย์หก
ค่ะ
สภาพนี้บอกได้เลยรถปี สิบแปด สิบเก้า ยังอายนะคะ
อืม
เดี๋ยวเราจะไปดูความใสความใหม่และว้าวภายในกัน
ได้เลยค่ะ อ่า
ว้าวนี่นะคะ
ค่ะ
อ่ะ คันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะคะ ตัวเครื่องของเขานะคะ
อืม
สี่หกศูนย์ นะคะ แล้วตัวนี้จะเป็นตัว
ค่ะ
หก สปีดแล้ว
ค่ะ คือออปชันเยอะมาก แล้วก็แบบว่ามีอะไรให้เลือกใช้เยอะ
เหยียบเบรกแล้วกดสตาร์ทได้เลยนะคะ สำหรับคันนี้
ค่ะ
อ่ะ มา
อ๋อเบาะไฟฟ้าคู่หน้า
เบาะไฟฟ้า
อืม ค่ะ
แล้วคันนี้เปียโนต้องบอกก่อนว่าเขาเนี่ยไม่ได้มีขายตามตลาดทั่วไป
ค่ะ อืมเชื่อ
นะคะเขาจะเป็นเหมือนแบบซื้อเก็บและเป็นของหายากมากเลยคันนี้
อืมบอกว่าของสะสมว่างั้น
ถูกต้องดูคอนโซลดีกว่า อยากให้ดูก่อน
ใช่คอนโซล
รู้ไหมว่าเขา
ทุกอย่างมันลงตัวมาก
ดูแลรถดีมาก
ค่ะ ไม่มีแบบช้ำ ไม่มีแบบโทรมเลยอ่ะ
ใช่ ไมล์แสนหกนะ
อ๋อ
ไมล์แสนหก
ถ้านับกับปีเนาะ
ดู
ปีของเขาคือ สองพันหก
มา
ก็คือบวกลบแล้วคือไม่เยอะเลยนะคะ
ใช่ ตากล้องมา ให้ดูรถปี ศูนย์หก สภาพการดูแลของเขานี่ใหม่มากเลยนะคะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเก๊ะภายใน หรือว่าลายไม้
อืม ออปชั่นครบมาก
ลายไม้นะคะ ต้องบอกก่อนเนี่ย ใช้ได้หมดนะคะ ลายไม้ไม่มีรอยสะเก็ดขีดข่วนเลยนะ
ไม่มีเลย
นี่ ดูใหม่เนี่ยค่ะ ไม่มีเพราะปกติปี ศูนย์หก ขนาดเนี้ย มันอาจจะเป็นรอยลอกหรือว่ารอยด่างอะไรพวกนี้อยู่แล้ว
อืม
แต่นี่ไม่มีเลยนะคะ นั้น
คุ้มมากๆ อันนี้จัดได้เต็มไหมคะเนี่ย
เต็มค่ะ
อ่า
คันนี้เช็คแล้วจัดได้ หกแสนห้าหมื่นเปียโน
กี่งวดคะ
ผ่อนได้สูงสุด ห้า ปี
โอ้ ก็ประมาณหกสิบ
นะคะ
งวด
ใช่แล้วดูเบาะของเขาสิ
อา คือเบาะเขาไม่โทรมเลยนะคะแล้วก็
โอ้โห ไม่โทรม
ทุกอย่างยังใช้งานได้อยู่เนาะ
อืมใช้ได้ดีมาก
อืม
เดี๋ยวเราไปดูเบาะหลังกันดีกว่านะ ตากล้องนะไป
ต้องสบายแน่ ๆ
ใช่
อะนิดหนึ่ง
เถิบมาฝั่งนี้เลยค่ะที่รักให้ดูเบาะหน่อย
อานี่
เอาที่นั่งแขนที่รองแขนมือลงเป็นไง
คือออปชัน เยอะขนาด
ค่ะ แล้วดู
ข้างหลังเนาะ
ดูนี่เลยค่ะ
ค่ะ
บอกเลยว่ารถปี ศูนย์หก นะคะ
อืม
พวกเก๊ะหรือว่าอะไรพวกนี้ดูภายในของเขากิฟเนี่ยรอยกำมะหยี่ไม่มีเละ
ค่ะ อืม
ถ้ารอยกำมะหยี่โดนความร้อนเยอะๆ มันจะเป็นขุยหรือว่าหลุดออกมา ปิดฝาลงได้เลยจ้ะที่รักเนี่ยเห็นไหมเนี่ยดูแลดีมากเลยข้างในเป็นตู้เย็นเปิด
ใช่ ดูแลดีมากเลยนะคะ อืม ค่ะ
ค่ะ
อา
อ่าอันในจะเป็นตู้เย็นนะคะ แช่เย็นได้เลย
ค่ะอ๋
บงเบียร์หรือว่าโค้กนะคะอ่าและออปชั่นตรงนี้นะคะใช้ได้หมดนะคะ
อ
ไม่ว่าจะเป็นอ่า
เบาะทำความอุ่น
ตัวเบาะทำความอุ่นหรือว่าอะไรพวกนี้ปรับได้หมดนะคะ
อืม ค่ะ
ใครอยากได้รถดีรถสวยหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อมะเหมี่ยวดอกถูกได้เลย
ค่ะ
ศูนย์ แปด สาม แปด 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 หนึ่ง แปด หนึ่ง
หรือว่าที่เบอร์โทร
หรือ
ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม นี้ได้เลยค่ะ
ขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย